ออกเดินทางต่อไปกับสยามซิกเนเจอร์เพื่อมุ่งหน้าสู่จังหวัดลพบุรี ที่นี่คือโรงแรมสบายตั้งอยู่อำเภอท่าวุ้งเป็นโรงแรมที่กว้างขวางปกคลุมไปด้วยต้นไม้ที่เขียวขจีส่วนห้องพักก็ออกแบบมาอย่างทันสมัยพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนอกจากนี้ที่นี่ยังมีสระว่ายน้ำและห้องฟิตเนสให้บริการอีกด้วยล่ะครับ เมื่อพักผ่อนกันอย่างเต็มที่แล้วสองพิธีกรของเราก็ออกเดินทางกันต่อเพื่อมุ่งหน้าไปที่วัดเชิงท่า เป็นวัดที่มีประวัติยาวนานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาโดดเด่นในเรื่องของพระอุโบสถที่สร้างขึ้นในสมัยโบราณและพระปรางที่เป็นสถาปัตยกรรมสำคัญตั้งอยู่ภายในวัดเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความรุ่งเรืองของศาสนาพุทธในสมัยก่อนที่สำคัญวัดนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระครูโสพลธรรมรัตน์หรือหลวงพ่อถมพระเกจิที่มีชื่อเสียงด้านวิทยาคมโดยเฉพาะเรื่องการทำวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมและเป็นที่ต้องการจากผู้คนทั่วประเทศหลวงพ่อถมยังเป็นพระที่เน้นการสอนธรรมะอย่างเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งทำให้หลายคนเลื่อมใสในคำสอนของท่านเป็นอย่างมาก เอาละครับคุณผู้ชมหลังจากที่ได้เข้าวัดทำบุญกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณเอและคุณนิรุตก็ออกเดินทางมุ่งหน้าไปที่ร้านประกอบจิตศูนย์จำหน่ายปลาส้มฟักที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี แต่ที่นี่ไม่ได้มีแค่ปลาส้มฟักให้เราได้ชิมเท่านั้นเพราะวันนี้เราจะมาล้วงสูตรเด็ดการทำยำปลาส้มฟักจากคุณวงเดือนเชฟมือหนึ่งจากทางร้านมาดูกันว่าวิธีการทำจะเป็นอย่างไรมีส่วนผสมอะไรบ้างไปลุยกันเลยครับ
คุณพี่ชื่อ
ชื่อว่าวงพระจันทร์
วงเดือนค่ะ
วงเดือนเที่ยวไปนิดเดียวแหมพี่วงเดือนสวัสดีครับ
<laughs>
วงเดือนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ละฮะ
พี่พิการ
การการค่ะ
อืม
เรามาอยู่ที่ร้านประกอบจิตครับคุณผู้ชมครับมาดูวิธีการทำนะสี่สิบปีแห่งการประกอบธุรกิจและอีกอย่างก็มีความสงสัยมากเลย
มา ว่า
ว่าไอ้เจ้าปลาแล้วใส่ฟักลงไปเนี่ย
จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ
อ้าว
ใช่ <laughs> คำว่าฟักเป็นภาษาถิ่นค่ะเป็น
อ่าภาษาถิ่นครับพี่การ
เป็นภาษาพวนใช่ค่ะแปลว่าบทหรือสับให้ละเอียดค่ะ
อ๋อภาษาชาวพวนตรงนี้เรามีชาวไทยพวนอยู่กันเยอะนะครับลพบุรีคุณผู้ชมครับแล้วนี่เป็นอาหารของพี่น้องชาวพวนที่ทำเป็นการถนอมอาหาร
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแล้วแล้วแล้วที่ว่ามือหนึ่งเนี่ย
เดียว มือหนึ่งมาทำอะไร
มือหนึ่งเรื่องสับหรือยังไงครับพี่วงเดือนครับ
สับแล้วเหลือมือเดียวไปสับตัวเองเข้าหายไปหายไปมือ
ก็คือ เอา ก็คือเอามา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
มาทำยำค่ะ คือเป็นหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูนะคะ
อ๋อทำยำ หนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูอ๋อ
เป็นของกระทรวงวัฒนธรรมที่ได้รับค่ะ
ครับ อ๋อทางกระทรวงวัฒนธรรม
เพื่อเชิดชูอาหาร
ส่งเสริม
ค่ะเชิดชู
ถิ่น
แล้วพี่
อาหารถิ่น
พี่วงเดือนขอโทษก็ไปแข่งกับเขา
ค่ะ
แล้วได้ที่หนึ่งมาอย่างนี้เหรอจริงเหรอโอ้
ค่ะ
ค่ะ
โห
ใครตัดสินอ่ะ
มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากรู้นะ
พี่มือหนึ่งเนี่ยพี่ทำอะไรนะยำอะไรนะ
ยำปลาส้มฟักค่ะ
ก็ปลาส้มก็เปรี้ยวต้องไปยำทำไมอ่ะ
ไปเอาให้ได้หนึ่งคืนแล้วมายำจะอร่อยไม่ให้เปรี้ยวจัด
อ๋อหมักแค่คืนเดียว
อ๋อ
ถ้าเบื่อเปรี้ยวจัดต้องกี่คืนคะ
ทิ้ง
ประมาณอ่ะประมาณ
สี่ห้าคืน
ใช่
ไว้อุณหภูมิห้องเลยให้เชื้อเขาทำงานเขาเอง
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยววิธียำเนี่ย
มาดูสอนให้ทำ
เราดูพี่วงเดือนยำกัน
เพราะบางทีเราซื้อแล้วเราไม่ไปทำอะไรไงพี่วงเดือนซื้อแล้วเราไม่ไปทำอะไร
ก็อันนี้เราเรานึ่งพอสุกแล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้น
เอาเดี๋ยวก่อนเอานี่เข้าเข้าเรื่องเลยใช่ไหม
อ่าโอเค
ค่ะ
อ๋อนี่ก็หั่นเป็นเส้นๆ
หั่นหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าแล้วค่ะ
อันอันอันนี้ดิบอยู่เลยใช่ไหมครับ
อ๋อ
สุกแล้วค่ะ
อ๋อสุกแล้วนี่นึ่งแล้วเหรอ
ค่ะ ค่ะ
วิธีการคือนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่
ค่ะ
เราไม่ทอด
ไม่ทอดทอดมันจะแข็ง
ทอดแล้วมันยำไม่ได้
อ๋อคุณผู้ชมทอดจะแข็งใช้นึ่งใช้นึ่งสักกี่นาทีครับ
สิบห้านาทีไหม
ประมาณสองสามนาทีค่ะ
นึ่งแค่พอสุก
แล้ว
ค่ะ ถ้านานไปมันจะแข็ง
นึ่งนานเขาจะ แข็งอันนี้คือ
น้ำยำค่ะคือเราละลายน้ำตาลกับน้ำอุ่นแล้วก็ใช้เกลือ
ใส่น้ำเชื่อมใส่น้ำมะนาวเกลือ
เกลือ
แล้วก็น้ำมะนาวมีกระเทียมพริกขี้หนูแล้วก็ใส่มะเขือเทศนิดหน่อยเกลือนี่ต้องเป็นดอกเกลือนะคะเราใช้ปั่น
เนี่ย ยึดเอาใหม่ไหม ยึดก่อนยึดก่อน
ใช้ปั่นหมดเลย
ค่ะ
ยึดก่อน
ใส่เยอะไหมครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งช้อนสองช้อน
ก็ก็ให้แบบน้ำชุบขลุกขลิก
สามช้อน
อือหือหือ
สี่ช้อนเข้าไปแล้ว
นี่ที่วงเดือนเนี่ยเราใช้กี่แผ่นเนี่ย
ห้าช้อน
สองแผ่นค่ะ
ของแผ่น
สองแผ่นห้าช้อนหกโอ้โหแต่โอ้โหข้นเลยนะ
เพราะว่าเผื่อเราจะใส่
ข้นเลย
ต้นหอม
อ๋อครับ
ใส่ต้นหอมแล้วมันก็จะแห้ง
ครับ ครับ
ต้นหอมมันจะดูดน้ำยำ
อ๋อ น้ำยำ
ใครสอนพี่ทำเนี่ย
สูตรที่ปรับปรุงเองคิดเองอ๋อ
คิดเองค่ะ ค่ะ
คิดเองชนะเองคนเดียวเลย
ค่ะ ค่ะ
ตัดสินเองใช่ไหม
ตัดสินไม่ใช่
เอ้าเหรอ
ชนะเองตัดสินเองสวย
อันนี้ขิงค่ะขิงมันจะ
หญิง
ขิงซอย
ดับความคาวของ
ของน้องปลานะฮะแครอท
ปลาส้ม ค่ะ แครอท ใบตั้งโอค่ะ
ตั้งโอ
ไม่ได้เลย
ถือให้ก็ได้
ได้รบกวนครับ
ค่ะ
เหมือนเรากินหมูเลยนะไม่ได้มีกลิ่นปลาออกมาเลยให้ให้รบกวนสองตัดด้วยขิงนะ
ค่ะ
แล้วแครอทก็ไม่ได้มีอะไรมากมายน้ำยำของพี่เนี่ยมันสุดจะธรรมชาติกินไปแล้วรู้สึกมันไม่มีอะไรปรุงแต่งและถั่วของคุณนะกรอบเพราะว่าคุณมาใส่ทีหลังอย่างที่คุณบอก
ค่ะ
สุดยอดอ่ะสมควรแล้วที่คุณจะได้รางวัล
ปลาส้มฟักเขามีความหนึบเด้งดึงจะเหมือนหมูยอก็ไม่ใช่เขาไปอีกทางเลยแต่มันก็มีความเปรี้ยวอยู่ข้างในแล้วพอมายำแบบนี้เขาทำให้อร่อยขึ้นโดยการปรุงเจ้าน้ำยำที่แบบไม่แย่งซีนกันมากเป็นวิธีการทานปลาส้มฟักอีกแบบหนึ่งเลยฮะที่อร่อยมากๆเลยคุณผู้ชมมาลพบุรีครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคกลางฮะมีแคมเปญหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเกจิอาจารย์สังขาร
ปลายอ น้ำปรุง เหนือกาลเวลา
นี่ที่ที่นี่ก็มีฮะอำเภอเมืองลพบุรีนี่จะมีวัดเชิงท่า หลวงพ่อถมคุณผู้ชมครับไปกราบท่านขอพรก่อนมาเที่ยวมาหาอาหารอร่อยอร่อยทานแบบนี้
อิ่มทั้งใจอิ่มทั้งกาย สุดยอด
และนี่คือเรื่องราวของรอบจานรอบโลกสำหรับเคล็ดลับการทำอาหารแบบนี้ในช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าไปไหนกันอย่าลืมติดตามชมเรานะครับวันนี้เราสี่คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ